สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าแฟนผีทุกท่านเลยนะครับผมต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับ สรุปข่าวแมนยูประจำเช้าวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับ วันนี้เรามาเกาะติดข่าวสารรอบวันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตนักเตะที่กลับมาซ้อมแล้วที่สนามแคริงตันนะครับ บางคนที่ไม่ติดทีมชาติเนี่ยโผล่กลับมาและ รวมไปถึงข่าวอัปเดตซื้อขายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับนักเตะของเรา และก็ซีเนดีนซีดานนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามทุกเรื่องราวไปพร้อมกันเลย ก่อนอื่นฝากเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยกันโตน่าล่าข่าวแมนยูฝากกดกันหน่อยนะครับ แล้วก็มีสปอนเซอร์เป็นกระเบนเน็บนั่นเอง ใครมีอาการปวดกล้ามเนื้อนะครับ ปวดเมื่อยตามร่างกายก็จัดไปกับกระเบนเน็บได้เลยนะครับ รวมไปถึงสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองครับ แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ กรดไหลย้อนสามารถสั่งซื้อได้ผ่าน สาม ช่องทางที่ขึ้นมา Facebook ไลน์ แอด และเบอร์โทรศัพท์นะครับ ดูเหมือนว่าข่าวที่ อี เอส พี เอ็น รายงานมาเมื่อวานนี้จะมีมูลความจริงมากกว่าที่คิดนะครับ เพราะว่าวันนี้ทาง Telegraph โดย เจมส์ ดักเกอร์ ซึ่งเป็น tier หนึ่งฝั่งแมนยู ก็ออกมาขยี้ข้อมูลเพิ่มเติมครับว่านักเตะในทีมของเราเนี่ยหลายๆคนรู้สึกไม่พอใจจริงๆ กับการที่ไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากเท่าที่ควรนะครับ ไม่ตรงกับที่ได้การการันตีเอาไว้ในช่วงก่อนหน้านี้ โดยเฉพาะนักเตะที่อยากจะย้ายแต่ว่าถูกกีดกันไม่ให้ย้ายเนี่ยกลุ่มนี้เองที่จะรู้สึกไม่พอใจมากกว่าใครเพื่อนนะครับ เราน่าจะพอเดากันออกว่าจะมีใครบ้าง จุดที่ยิ่งทำให้สถานการณ์มันแย่ลงนะครับ ดักเกอร์บอกว่าก็คือการที่ทีมเนี่ยแพ้ไป หก จาก สิบสอง เกมหลังสุดนะครับ แล้วรวมไปถึงการแพ้ยับต่อลิเวอร์พูลในเกมแดงเดือด ศูนย์ห้า แล้วก็มีการโดนสอนบอลโดยซิตี้อีก ศูนย์สอง นะครับ แต่แทนที่แพ้แล้วฟอร์มไม่ดีแล้วจะมีการปรับเปลี่ยนขุมกำลังบ้าง แต่โซชากลับเลือกใช้นักเตะชุดเดิมๆนะครับ ไว้ใจใครก็จะใช้คนเดิมนี่แหละในการลงสนามเป็นตัวจริง สื่อก็เลยบอกว่าแม้ทีมจะยังมีโปรแกรมที่หนักหน่วงรออยู่นะครับ โอ้โห เกมบิ๊กแมตช์เนี่ยรออยู่เต็มเลย อาจทำให้ขุมกำลังสำรองเนี่ยได้ลงมาเล่นบ้าง แต่มันก็มีสิทธิ์เหมือนกัน อีกมุมหนึ่งที่โซชาจะยังคงยึดกับนักเตะชุดเดิมอยู่ดีครับ ไม่ยอมเปลี่ยน เหมือนแบบยังไม่ไว้ใจนักเตะเหล่านี้ในการทำเกมนะครับ เวลาต้องเจอทีมใหญ่ๆด้วยกันเอง เหมือนเวลาจะเจออาร์เซนอล จะเจอเชลซีในสองเกมข้างหน้าเนี่ย ก็อาจจะใช้ขุมกำลังตัวจริงชุดเดิมแหละ สำรองก็นั่งไปก่อน เพราะว่ายังไม่ไว้ใจนะครับ ก็ทำให้มีแนวโน้มสูงมากที่นักเตะหลายๆคนอาจจะขอย้ายออกในตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับ อย่างต่ำก็มีคนสองคนน่ะที่รู้สึกว่าตัวเองเหมาะกับที่อื่นมากกว่านะครับอันนี้เป็นจุดที่ต้องรีบแก้ไขโดยด่วนเลยนะครับ สื่อออกมาเล่นสองสื่อและ อี เอส พี เอ็น กับ Telegraph อาจจะเป็นเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นในห้องแต่งตัว ไม่งั้นเราอาจจะต้องเสียนักเตะคุณภาพดีๆไปหลายรายเลยนะครับ เด่นๆก็จะมี เอเวอร์ตันกับวูฟแฮมตันที่สนใจฟันเดอร์เบกอยู่นะครับอันนี้คือคู่แข่งในลีกด้วยกันเองรวมไปถึงนิวคาสเซิลที่ก็มีข่าวโยงกับคนนี้แหละเจสซี่ลินการ์ดนะครับอีกอย่างเฮนเดอร์สันนะครับที่ถ้าเกิดสถานการณ์มันไม่ดีขึ้นเนี่ยเขาอาจจะมีการร้องขอขอย้ายออกในเดือนมกราคมนี้ก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เป็นการขยี้ข่าวจากเมื่อวานนี้ที่ร็อบดอสันของ อี เอส พี เอ็น เขาเล่นเอาไว้นะครับ ความเปลี่ยนแปลง มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อาจจะเริ่มเกิดขึ้น ในเกมหน้าเลยก็ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่ดูจะเบาที่สุดในรอบช่วงเดือนนี้แล้วนะครับเป็นการเจอกับวัตฟอร์ดในพรีเมียร์ลีกนะครับก็คงต้องให้โอกาสตัวสำรองได้ลงมาโชว์ฟอร์มกันบ้าง นะครับนี่ล่าสุดนักเตะส่วนใหญ่ที่ไม่มีภารกิจกับทีมชาติก็เดินทางกลับมาซ้อมกันแล้วตามกำหนดการนะครับแล้วก็มีการลงสนามพื้นหญ้ากันไปแล้วแต่เป็นกลุ่มเล็กๆนะครับเรารอนักเตะส่วนใหญ่จากทีมชาตินะกลับมาสมทบกันอีกทีหนึ่งคนที่อยู่ก็คือคนที่ไม่ได้ติดทีมชาติแล้วก็อาจจะเป็นพวกดาวรุ่งบางคนที่ได้รับโอกาสดันขึ้นมาจากทีมเยาวชนนะครับอย่างเช่นอัลบาโร แฟร์นันเดสที่เป็นแบ็กซ้ายดาวรุ่งหรือว่า ฮันนิบาลเมชบี้พวกนี้ได้ดันขึ้นมาอันนี้ในภาพก็เป็นซานโชนะครับภาพล่าสุดฟิลโจนส์ก็ยังรอโอกาสต่อไปนะครับมาคัสแรชฟอร์ดที่ไม่ได้ไปติดทีมชาติอังกฤษก็ขอฟื้นฟูร่างกายที่สโมสรนะครับอันนี้เทเดนเมนจี้ มักซิยาวนะครับนี่อเล็กซ์เตลิสอามัดเดียโลพวกนี้ก็ยังอยู่ที่สโมสรนะครับควรมาต้ายังรอโอกาสเหมือนเดิมนะครับนี่ฮันนิบาลเมชบี้ นะครับอัลบาโรแฟร์นันเดส มาติชนะครับชาลีแม็กนีลพวกนี้ดันขึ้นมา ลินการ์ดนะครับอย่างที่บอกเอาไว้ว่า ถ้าเกิดยังไม่ได้ลงอีกเนี่ย คงต้องไม่ต่อสัญญาแล้วต่อไปก็ ไม่ดีกับตัวนักเตะเองนะครับ แล้วก็อย่างที่เราเห็นกันก็คือโอลิกุนาโซชากลับมาจากการพักร้อนที่นอร์เวย์แล้วนะครับกลับมาคุมทีมเหมือนเดิมกับวัตฟอร์ดเราคงได้เห็นเขายืนข้างๆสนามเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับหรือจะเป็นนั่งดีก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนข่าวดีสุดๆที่เรารอคอยกันนะครับราฟาเอลวารานมีภาพเข้ากลับมาที่ยิมแล้วก็น่าจะอยู่ในกระบวนการฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงนะครับอาจจะยังกลับมาลงสนามไม่ได้เร็วๆนี้แต่ผมแค่เห็นภาพพี่ผมก็อุ่นใจแล้วนะฮะขอได้เห็นภาพว่ากลับมายิ้มแย้มเหมือนเดิมลงซ้อมได้ก็ถือว่าโอเค แกลงรูปเอาไว้ใน ไอ จี นะครับส่วนตัวแล้วก็พิมพ์แคปชั่นเอาไว้โดยที่บอกว่าเปลี่ยนความผิดหวังให้เป็นแรงผลักดันและกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมนี่นะครับเป็นภาษาฝรั่งเศสแต่พอดีผมแปลออกนะฮะไม่ใช่ไม่มีเว็บเขาแปลไว้ให้นะครับก็พร้อมจะกลับมาด้วยจิตใจที่แข็งแกร่งนะครับแต่เอาร่างกายให้พร้อมก่อนเพราะแฮมสตริงมันก็จะเจ็บนานหน่อยนะครับถ้าเกิดจะเอาตามกำหนดการจริงๆเนี่ยวารานต้องพักราวๆ สามถึงสี่ สัปดาห์ตามที่มีการแถลงการเอาไว้นะครับถ้าเกิดนับจากวันที่เจ็บ ก็น่าจะกลับมาได้เร็วที่สุดเนี่ยช่วงต้นเดือนหน้านะครับคือโชคดีที่ว่าไปเจ็บช่วงเบรกทีมชาติพอดีนะครับก่อนเบรกพอดีเลยไม่งั้นเนี่ยคงจะหายไปหลายเกมมากกว่านี้นะครับแต่เท่าที่เห็นก็อาจจะพลาดเกมกับพวกเชลซี บียาร์เรอัลพวกนี้อาจจะพลาดนะครับอืม อีกคนหนึ่งที่กำลังจะบินกลับมาเช่นเดียวกันก็คือคริสเตียโนโรนัลโดของเราก็เพิ่งจะเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติโปรตุเกสมานะครับนัดล่าสุดยังไม่ชนะก็ลงภาพว่ากำลังอยู่บนเครื่องบิน ลำหนึ่งส่วนตัวนะครับเจ็ตส่วนตัวกำลังบินมาแมนเชสเตอร์กับศรีภรรยาคนสวยนะครับพร้อมกับกระเป๋า Hermes หนึ่งใบราคาหลายล้านนะฮะก็เท่ๆกันไปกำลังกลับมานะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมสู่เกมวันเสาร์นี้ที่พบกับวัตฟอร์ด เราข้ามมาดูข่าวลือซื้อขายกันบ้างครับเรื่องแรกเกี่ยวข้องกับอองโตนี่มาร์เซียลนะฮะเป็นการรายงานมาจากเกาโชแมคคาโตสื่อเจ้าหนึ่ง tier ประมาณ tier สี่ได้นะฮะก็ระบุว่ายูเวนตุสมีความสนใจอยากจะได้ตัวมาร์เซียลไปใช้งานในเดือนมกราคมนี้นะครับ สื่อเขาบอกว่าพี่หมากคือคนที่แมนยูเนี่ยมองหาลู่ทางในการปล่อยออกจากทีมอยู่แล้ว ไม่ปล่อยมกราคมนี้ก็ขอปล่อยซัมเมอร์ไปเลยนะครับขอแค่ได้ราคาที่เหมาะสมก็พอยังไงก็พร้อมจะปล่อยคือนักเตะคนอื่นเนี่ยอาจจะอยู่ใน วงที่ว่า อยากย้ายแต่โซชาไม่อยากปล่อยอะไรเงี้ยแต่มาร์เซียลคือทุกคนพร้อมจะให้ไปนะครับเพราะว่าฟอร์มก็ไม่ค่อยดีแถมมีราคาที่จับต้องได้ติดตัวอยู่นะครับแต่ว่าตรงนั้นแหละคือปัญหาเพราะแมนยูตั้งราคาของพี่หมากเอาไว้สูงนะครับก็จะอยู่ราวๆสี่สิบห้าถึงหกสิบล้านยูโรนะครับด้วยสัญญาที่มันเหลือเยอะ ซึ่งแน่นอนว่าทีมอย่างยูเวนตุสโหจอมเขี้ยวเนี่ยไม่มีทางจะมายอมจ่ายราคานี้แน่นอนนักเตะก็ไม่ได้ฟอร์มดีเดย์อะไรด้วยนะครับโอ้โหจูนจะมาขายหกสิบล้านยูโรผมไม่เอาหรอก ฟอร์มดีๆยังต้องคิดหน้าคิดหลังเลยนะครับตามการรายงานนะครับยูเว่มีแผนอยากจะยืมตัวไปใช้งานก่อนสิบแปดเดือน ยืมก่อนปีครึ่งหลังจากนั้นเนี่ยค่อยพ่วงออปชั่นซื้อขาดที่สามสิบล้านยูโรในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับข้อเสนอแบบนี้โคตรจะยูเว่เลยนะครับแต่ถ้าเกิดมาเป็น option to buy แบบนี้มันก็มีสิทธิ์ที่จะยืมไปใช้งานลองใช้ก่อนแล้วก็ส่งกลับมาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดไม่ถูกใจแมนยูจะเอาแล้วถ้าเป็นแบบนั้นนะครับมันมีแต่เสียผลประโยชน์ทั้งขึ้นทั้งร่องนะครับก็กรองไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่านี่เป็นการรายงานจากเกาโชแมคคาโตสื่อที่ไม่ได้อยู่ใน tier ที่สูงมากมายนะครับขณะเดียวกันครับพอลเฮิร์สจาก The Times ก็เป็นสื่อใหญ่ในอังกฤษนะครับก็รายงานออกมาล่าสุดว่าโชเซ่มูรินโญ่ร้องขอให้สโมสรโรม่าสโมสรที่แกเป็นโค้ชให้อยู่เนี่ยเอาตังมาซื้อดิโอโกดาโลไปใช้งานครับเหตุผลก็ด้วยความชอบส่วนตัวเคยทำงานด้วยกันมาแล้วที่แมนยูก็เลยอยากจะเอากลับไปร่วมงานอีกครั้งหนึ่งที่อิตาลีนะครับดาโลก็เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่ถูกรายงานว่าอาจจะไม่ค่อย happy กับทีมสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยได้ลงนะครับแล้วก็ไม่ปิดโอกาสในการย้ายทีมด้วยซึ่งถ้าเกิดย้ายในตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับมันก็แปลว่าทีมเราเนี่ยจะได้เงินคืนกลับมาจำนวนหนึ่งเพราะมันไม่ใช่การย้ายแบบ ยืมตัวหรือว่าการย้ายแบบฟรีเอเย่นต์นะครับแล้วดาโลก็ยังมีสัญญาอยู่กับทีมอีกถึงปี สองพันยี่สิบสาม ก็ยังมีอีกปีกว่าๆเนี่ยที่สามารถเรียกเป็นจำนวนเงินได้นะครับก็อาจจะเป็นจุดที่แมนยูพร้อมจะปล่อยดาโลเหมือนกัน และด้วยความที่สล็อตวิงแบ็กขวามันจะเหลือนะครับดาโลไปสล็อตว่างอยู่ตัวสำรองของวานบิซาก้าเนี่ยจะเหลือนะครับทำให้จานลูก้าดีมาซิโอครับนักข่าวคนดังของอิตาลีที่เราก็คุ้นชื่อกันดีเขาก็โยงข่าวไปครับว่าแมนยูเนี่ยพอเสียดาโลไปก็อาจจะมีการกลับไปเดินดีลกับคีแรนทริปเปียร์อีกครั้งหนึ่งในตลาดหน้าหนาวหนนี้ก็ได้นะครับซึ่งเผลอๆเนี่ยอาจจะเป็นดีลนักเตะชื่อดังคนเดียวในตลาดนี้เลยเพราะถ้าเกิดมองไปหาเกรด A คนอื่นเนี่ยแทบจะไม่มีใครพร้อมจะปล่อยอยู่แล้วในช่วงกลางฤดูกาลนะครับ คือสองดีลนี้มันขึ้นตรงต่อกันครับถ้าเกิดปล่อยดาโลก็ไปเอาทริปเปียร์แต่ถ้าไม่ปล่อยดีลนี้ก็ไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะฮะแต่ข่าวของทริปเปียร์กับแมนยูมันแทบจะเงียบไปนานมากๆแล้วนะครับไม่น่าจะกลับไปสนแล้วมั้งคือนักเตะก็แก่ลงอีกปีหนึ่งแล้วถ้าไปเทียบกับฤดูกาลที่ผ่านๆมาก็อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมแล้วล่าสุดนี่คือเจ็บหนักนะครับเจ็บไหล่เพิ่มเติมไปแล้วเป็นการเจ็บแบบไม่สามารถกลับมาลงเล่นได้แล้วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับรูดม่านเลยจะกลับมาอีกทีนึงก็คือปีหน้าโอ้สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์แบบนี้ก็น่าคิดเหมือนกันว่าแมนยูจะกลับไปเอาอีกหรือเปล่านะครับสำหรับเอ่อคีแรนทริปเปียร์ ปิดท้ายด้วยเรื่องของซินดีนซีดานครับถ้าใครยังไม่หมดหวังกับดีลนี้และยังมีการตามตามข่าวอยู่ในสื่ออยู่เรื่อยๆนะครับก็จะเห็นว่ามีนักข่าวคนหนึ่งครับชื่อว่าเปโดรอัลเมดาเป็นนักข่าวของฝั่งโปรตุเกสก็ระบุนะครับว่าแมนยูได้เริ่มต้นเจรจากับซีดานไปแล้วเพื่ออย่างน้อยก็ลองไถ่ถามดูว่าพอจะมีโอกาสไหมที่คุณเนี่ยจะเข้ามาร่วมงานกันที่แมนเชสเตอร์นะครับแต่เหมือนจุดยืนของซีดานแกจะชัดเจนแหละก็ชัดเจนมาตลอดว่ายังไม่ได้สนใจจะย้ายเข้ามาคุมทีมในพรีเมียร์ลีกและก็มีเป้าหมายหลักในการไปคุมทีมชาติฝรั่งเศสมากกว่านะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะไปที่สุดและตอนนี้กำลัง happy กับการพักผ่อนกำลัง happy กับการเล่นกีฬาปาเดลอยู่นะครับที่แกชอบเล่นกับเพื่อนๆนะครับก็เลยยังไม่ได้มีวี่แววว่าจะกลับมารับงานในตอนนี้นอกจากนั้นครับดันแคนแคสเซิลสายข่าวจาก The Sunday Times ก็ให้ข้อมูลนะครับว่าปัจจัยหลักๆอีกอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้ซีดานไม่อยากจะย้ายมาแมนยูก็เพราะว่าเดอะเมียนั่นเองนะครับก็คือภรรยาสุดที่รักของเขาแคสเซิลบอกครับว่าเวโรนิกภรรยาของซีดานนะครับไม่ได้มีความสนใจอยากจะย้ายมาอาศัยอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์นะครับด้วยเหตุผล ต่างๆแหละอาจจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศเรื่องของความเป็นอยู่และอยากให้สามีได้พักยาวกว่านี้หน่อยนะครับก่อนจะกลับมารับงานคุมทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาให้เต็มที่เพราะว่าคุณทำงานหนักมาหลายปีกับมาดริดตอนนี้ได้พักแล้วก็เอาให้สบายๆคือโอเคแหละว่าสายข่าวแต่ละเจ้าอาจจะไม่ได้สื่อ tier สูงมากนะครับในเรื่องของเอ่อการปฏิเสธมาคุมแมนยูของซีดานแต่เท่าที่ตามข่าวซีดานมาจริงๆเนี่ยเป็นเดือนเนี่ยโอกาสจะมาแมนยูนี่ก็คือน้อยจริงๆนะครับแทบจะไม่มีโอกาสได้มาก็ทำให้ความหวังในเรื่องนี้อาจจะต้องลดทอนลงมาหน่อยครับโอกาสจริงๆอาจจะไปตกอยู่กับพวกพอชหรือว่าพวกเทนฮากในซัมเมอร์หน้า กลางฤดูกาลก็ยากเหมือนกันหมดในเรื่องของกุนซือนะครับผมก็โอเคนี่คือข่าวทั้งหมดที่เอามาอัปเดตให้ฟังกันนะครับตอนนี้ก็เป็นโซชาต่อไปก่อนนะครับนะนี่คือทั้งหมดของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับยังไงถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ฝากด้วยกด subscribe ให้กันแล้วก็มีเพจ Instagram สามารถไปติดตามกันได้นะครับแล้วก็มีสปอนเซอร์เป็นกระเบนเนบและยาธาตุจอมทองนั่นเองนะเดี๋ยวพบกันใหม่ที่ siamsport halftime ครับช่วงนี้กันโตน่าไปก่อนแล้วนะสวัสดีครับ